สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว เว็บ youtube.com และเพื่อนๆสมาชิกชาวหนังสือเสียงของผมเอ็ดดี้ทุกคนนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ จะพามา แนะนำแอป นะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่ชอบ โหลดแอปลงแอปแล้วก็ชอบ เล่นดนตรี ชอบอะไรก็ตามนะครับ วันนี้ผมจะพามา รู้จักแอปตัวหนึ่ง นะครับผม เป็นแอป กีตาร์บน iPad บน iPhone นะครับ วิธีการค้นหานะครับก็เข้าไปใน App Store นะครับแล้วเขียนคำว่า เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ว่ากีตาร์ แล้วก็ไปเลือก โหลด ตัวแอปที่ชื่อว่า ผมไม่รู้นะว่าภาษาอังกฤษตรงๆมันอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจแต่ว่า ในซับไวเวอร์ บน iPhone เขาบอกว่าที่นี่กีตาร์อะไรสักอย่างนี่นะครับประมาณนั้นแหละครับ ให้โหลดเอาตัวนั้นนะครับมาติดตั้ง ให้ติดตั้งตัวนั้นแหละนะครับ วิธีการเล่น ทำไงครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราเปิดการใช้งานแล้ว วิธีการเล่นไปยังไงครับตามผมมาเลยครับ
8:06 วันเสาร์ที่ปลดล็อกปุ่ม ปลดล็อก
ก็เสีย
ข้อความ แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
งกีตาร์ที่ได้ยินเมื่อสักครู่นั่นแหละครับตอนเข้ารายการนั่นแหละครับ เป็นเสียงบน iPhone นั่นแหละครับผมไม่ได้มาเล่นกีตาร์โชว์นะครับ
หน้า1จาก3สามารถปรับ Facebook หน้า1จาก3หน้า2จาก3หน้า3จาก3บินสับเทอร์กิ้งคาเคโวที่นี่กีตาร์ แตะ 2ครั้งเพื่อเปิด
นี่แหละครับที่นี่กีตาร์อะไรเนี่ยนะครับกดเข้าไปครับ
ที่นี่กีตาร์ แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
แล้ว หลังจากเราเปิดปุ๊บ ให้เราปิดไว้ครับ ปิดไว้
Voice over ปิด
อุ้ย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  สักครู่นะครับ
Voice over เปิดอยู่ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เพลงดังแทรกขึ้นมานะครับ แล้วปิดไว้ใหม่นะฮะ
แถบสลับแอร์ปอประยาน้อย หน้าจอที่นี่กีตาร์ทำงานปิดที่นี่กีตาร์เปิดใช้รายการการกระทำเรื่องที่นี่กีตาร์ทำงานอยู่
แล้วปิดไวเวอร์นะครับ
Voice over ปิด
ทีนี้ในตัวแอปตัวนี้นะครับ มันจะกำหนดตั้งเพลงมาให้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาเพลงอะไรนะ มันจะมีเพลงให้เลือกหลายๆเพลง แต่ตรงนี้ผมไม่ขออนุญาตตั้งนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ผมบอกตรงว่า ผมเองผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า ต้องให้คนตาดีนะครับ ช่วยดูให้ ว่าเขามีเพลงอะไรมาบ้างนะครับ วายเสียงรอบข้างนะครับ ก็ อาจจะมีเข้าไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์บนคอมพิวเตอร์อัดนะครับไมค์จากคอมพิวเตอร์ไมค์หูฟังนะครับ ก็อาจจะดูดเสียงรอบข้างมาสักนิดนึง หลังจากเราปิดไวเวอร์ให้เราจิ้มที่หน้าจอเลยครับ หรือถ้าเราจะเล่นอย่างนี้ก็ได้เราจะลูดไปตามหน้าจอเลยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ครับ ก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆว่าดีดกีตาร์หลอกตาคน นะครับ จริงๆแล้ว ผมก็เล่นกีตาร์ไม่เป็นนะครับ ก็แค่จิ้มตรงไหนก็ได้มันก็จะเป็นเพลงให้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะ ขอให้รู้จังหวะแค่นั้นนะครับแค่นั้นมันก็ได้แล้วครับ ไอ้ วิธีการเล่น แบบง่ายๆนะครับ แล้ว <coughs> ข้างหน้านะครับผมถ้ามีแอปเดี๋ยวอะไรดีๆผมก็จะนำเสนอท่านอีกนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ ต้องกราบขออภัย เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามหนังสือเสียงผม มาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็ <coughs> ซุ้มเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ เจ็บคอ นะครับ ก็ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมจาก กับ รีวิวแอปดีๆจากผมเอ็ดดี้นะครับผม สวัสดีครับผม